えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。そした
สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับก็กลับมาผม bigYOU นะครับ วันนี้จะเป็นการพูดถึงเสียงพากย์ไทยหน่อยดีกว่านะครับที่ทุกคนได้ไปฟังมารวมถึงตัวผมด้วยนะผมไม่รู้ว่าทุกท่านจะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ดีเลยแหละ ทุกคนอย่าลืมนะว่าเกมพากย์ไทยทุกวันนี้มันมีน้อยนะใครที่บอกว่าแบบไม่ต้องพากย์หรอกอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าคนประเภทนี้เขาแบบขาดความอบอุ่นนะครับเขาไม่มีทางจะเข้าใจเรา ว่าการที่เกมสักเกมหนึ่งเนี่ยจะได้เสียงพากย์ไทยมาเนี่ยมันยากเย็นแค่ไหนแล้วก็พากย์เนื้อเรื่องด้วยเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรจะแบบ โคตรจะต้องใช้งบเยอะมหาศาลแน่นอนว่าเกม Seven Knights นะครับ เป็นเกมแรกในยุคนั้นเลยนะที่เอาเสียงพากย์ไทยเข้ามา ลองคิดดูนะเพื่อนๆ ถ้าเกมที่เพื่อนๆรักอ่ะมีพากย์ไทยอ่ะ มันจะดีแค่ไหนล่ะแน่นอนว่า Seven Knights นั้นผมเล่นมาตั้งแต่ภาคแรกผมก็ต้องรู้ดีกว่ามากกว่าคนทั่วไปที่เล่นแค่ ทั่วไปแบบไม่ได้เสพเนื้อเรื่องหรือว่าเล่นแค่แบบขำๆเล่นแบบแนว mechanic แบบประมาณนี้ครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเล่นทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกมนี้และก็ตามเนื้อเรื่องด้วยนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันในระดับที่เรียกได้ว่าผมแบบ สนใจตรงนั้นเลย อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ส่วนคนที่ มีดราม่าไหมนะตอนนี้ไม่มีทุกคนสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็มีดราม่านะไม่มีผมรับประกันได้แต่ผมแค่อ่านในกลุ่มแล้วรู้สึกว่าคนประเภทนี้เหมือนพยายามจุดกระแสดราม่าอยู่แต่ผมก็ช่างมันแล้วกันมันไม่เกี่ยวกับเขานี่เอางี้ พากย์ไทยเกมนี้ดีทุกคน ครึ่ง หายอีกครึ่งไม่หายอันนี้ผมหมายถึงนักพากย์นะครับเช่นนักพากย์ใครหายบ้างลูดี้ หายไป 2อีวานเปลี่ยนคนใหม่เป็นพระเอกโชเนนเลย ถามว่าดีไหมผมก็รู้สึกว่าโอเคแหละมันมีได้มีเสียทุกคนอย่าลืมนะคนที่พากย์เกมเนี้ย มีนักพากย์ระดับตำนานด้วย นั่นแหละ และก็มีนักพากย์หน้าใหม่ มีนักพากย์เซนอิสึด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เสียงใช่เลย เซนอิสึใน Demon Slayer ผมชอบมาก พากย์เป็นตัวละครตัวหนึ่งแต่สิ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าผมแบบอยากให้แก้ไขก็คือเสียงเจฟ เสียงเจฟเนี่ยเป็นอะไรที่ผมนั้นรับไม่ได้อย่างแรงเลยคือเจฟแบบมันเป็นเด็กแบบห้าวๆไงแต่นี่แบบมาแบบ ไม่ว่าใครก็ฝึกมังกรได้นะ ไม่ได้บูลลี่นะครับผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากันเลยแต่แค่ ก็ดีใจนะที่คุณพากย์ ก็ลองพยายามแบบให้ทีมงานนั้นเปลี่ยน sound ดูนะบางครั้งมันดังไปมันเบาไป แต่สิ่งหนึ่งเลยคือที่ผมรู้สึกว่า happy มากกว่านั้น นั่นก็คือ คนที่รอได้แล้วคนที่บอกว่าอะไรนะไม่ต้องมานู่นมานี่แล้วเนี่ยนั่นเรื่องของเขาเลยครับปล่อยให้เขานั้นจมอยู่กับอดีตอันน่าเศร้าของเขาไปถ้าเขาไม่เล่นพากย์ไทยแล้วเขาจะเสียใจไปตลอดกาลแน่นอน แน่นอนว่า Seven Knights นั้นเขาแบบไม่ได้ทำมาเพื่อคนที่โวยวายแบบเป็นเด็กงอแงอยู่แล้ว ใครที่โอเคก็เล่นครับใครที่ไม่โอเคก็แค่อยู่เฉยๆ หรือไม่ก็ทำอะไรให้มันแบบมีประโยชน์สังคมบ้างดีกว่านะไม่ใช่เออามาแบบอุ้ยเกมมันเอาพากย์ไทยมาทำไมอะไรแบบเนี้ยก็ คนประเภทเนี้ยผมเจอมาเยอะแล้วเขาก็มีดีแต่โม้ครับผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ถ้ามาพิมพ์ในคอมเมนต์ผมแบบไม่สุภาพหรือว่าโจมตีผมโดยตรงอะผมจะไม่ฟ้องนะผมรู้สึกว่ามันเปลืองแรงผมไป ที่จะเสียเวลาไปหาตัวมันนะให้มันนั้นอยู่แบบที่มืดมันไปให้คนเขาบูลลี่มันไปครับผม ให้มันเจ็บช้ำน้ำใจไม่รู้ว่ามันเครียดมาจากงานหรือว่าอะไรนะอันนี้ผมส่วนตัวนิดนึงนะพอดีว่าคลิปเก่าๆอ่ะมีอยู่ครับผมซัดเลย ถ้าผมด่าจริงอะผมด่าแรงผมเป็นคนที่ เอางี้ผมเล่นเกมเคาน์เตอร์ทุกคนเชื่อไหมผมด่าฝรั่งเละเลย คืออย่างที่บอกคือถ้าคุยดีคุยได้แต่ถ้ามาด่าปุ๊บ ผม ขออนุญาตนะ ไอ้ fuck รอเลย ด่าเขาว่า fuck รอเลยครับผมแล้วก็ด่าแบบ นู่นนี่นั่นแบบเต็มเลยให้เราว่าร่างทองผมอะจะแรงกว่าปกติช่วงนี้ แต่ผมก็ต้องไปทำคลิปเพิ่มเติมหลังจากนั้นโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ส่วนเสียงพากย์มีตัวละครอันไหนบ้างที่ผมแบบชอบที่สุดนะอันนี้ชอบนะนั่นก็คือเพลตัน เพลตันยังเหมือนเดิมทุกคนแต่เพิ่มเติมคือ เสียงพี่อะไรนะพี่เตียบพี่อะไรนี่แหละ เสียงเพลงนะครับในนารูโตะ เป็นเสียงที่ผมชอบมาก คนอื่นน่ะอาจจะมองว่าเสียงลินน่ะเหมือนเดิม แต่ชอบยิ่งกว่าเดิมตรงที่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยมันดูอลังการมากขึ้นแล้วก็ลูกเล่นอะไรนั้นมันดูแบบ มีมากมายกว่าภาคแรก แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย การที่จะพากย์ตัวละครอย่างแฟรนไชส์ Seven Knights สักตัวหนึ่งได้เนี่ยทุกท่านอย่าลืมนะ มันมีสัญญาอะไรหรือเปล่า ที่ถ้าพากย์แล้วเนี่ยมันต้องมาทำเรื่อยๆอะไรมาเนี้ย ซึ่งนักพากย์เก่าๆเนี่ยทุกคนอย่าลืมนะว่าเขาก็อยากพักแล้วแหละเขาก็อยากจะเกษียณแล้วว่าอะไรนี่แหละแต่ถ้า สำหรับผมอะติดปัญหานักพากย์คนใหม่ไหมผมไม่ติดเลยนะ ผมรู้สึกว่า ก็ดีไปหมดยกเว้น ซูเปอร์แมนอันนั้นไม่ผม ไม่โอเคเลยฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันกลัวเป็นโอเคจบผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลยนะสำหรับใครที่บอกว่าผมมีปัญหากับนักพากย์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเขาตีตาไปมั่วเองแล้วก็ใครที่แบบไม่แบบสนับสนุนนักพากย์อะไรแบบเนี้ยก็แค่อยู่เฉยๆเอางี้ถ้าเกมที่คุณรักอ่ะมันไม่มีนักพากย์แบบพากย์ไทยให้อ่ะคุณจะเอาไหม นั่นก็แล้วแต่คุณผมรู้สึกโอเค อย่างน้อยเกมแย้เหลืองอ่ะมันก็ยังมีภาคไทยให้ไง ดีกว่าบางเกมแบบทำ take care ผู้เล่นแต่ว่าไม่ได้สนใจผู้เล่นจริงๆอ่ะสนใจแค่เม็ดเงินอ่ะอันนี้แหละ ที่ผมอยากจะพูดนะ แล้วก็ดีกว่าเกมบางเกมที่แบบหาเรื่องตีเข้าไปวันๆน่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งนั้นน่ะซับไทยไม่มีเลยมั้งเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงเกมมันนะหรือใช่นะก็ไม่รู้ดิไปตีตากันเองแล้วกันแต่ถ้าคุณโยงไป ไอเกมนั้นเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะบล็อกคุณเอ้ยไม่น่าบล็อกดิปล่อยให้มันนั้นโชว์ไปแหละให้โลกรู้ ว่า ฉันนี่แหละ ที่จะเป็นคนฆ่าพวก toxic เอง วิธีทำพวก toxic นั้นเจ็บปวดที่สุดรู้ไหมคืออะไรคือการ แขวะคอมเมนต์ไว้ แล้วก็ให้คนมาอ่านแล้วก็ให้มันตีกัน วิธีที่จะทำให้ช่องผมดังมันมีเยอะมากทุกคน นี่เชื่อไหมถ้าผมเอาไอ้เกม G กับไอ้เกม W มาต่อยกันปุ๊บแบบมันก็จบแล้วครับช่องกูโตทันทีแต่ผมไม่ทำไง มันไม่ใช่หลักของผมผมไม่ใช่ช่องที่แบบ เอาลีกับตัวละครนั่นแบบมาโปรมาคุยแบบเอ้ยฉันนี่แบบมีข้อมูลทุกอย่างเลยแล้วก็เอามาขึ้นว่านี่แหละทุกคนนั้นควรจะทำแบบนี้นั่นแบบนี้แต่สุดท้ายพอตัวเข้าจริงปุ๊บทำไม่ได้อย่างที่เห็น แล้วก็มาโทษว่าความผิดของคุณเลยแบบนี้แล้วเขาก็ไม่มีทางยอมรับได้ว่าตรงนั้น มันมีหลากหลายครับผมเจอมาเยอะแล้วล่ะ แต่ผมพูดตรงนะคนประเภทแบบนี้ ผมใช้คำว่าไม่เต็มบาทแล้วกันไม่น่าถึงบาทด้วยสลึงยังไม่ถึงเลย คือผมด่าแรง แต่ทุกท่านต้องเข้าใจนะว่าเราอยู่กับความเป็นจริง เราอยู่กับ ความเป็นมนุษย์ของพวกเรา เราเป็นมนุษย์นะมนุษย์มีการวิเคราะห์แยกแยะ ถ้าคุณรู้จักให้เกียรติถ้าคุณรู้จักเบาแล้วก็พอประมาณ เรื่องแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นแต่บางทีอ่ะคุณน่ะ เอางี้ แต่ละคนน่ะมีเส้นใต้เหมือนกัน สมมติว่าเส้นที่1คือแค่ตักเตือนเส้นที่2คือล้ำเส้นแล้วว่า อันนี้คือส่วนตัวของเขาแล้ว สมมติว่าวันหนึ่งอ่ะ ผมวางเส้นแรกว่าคุณนั้นได้แค่นี้นะแต่ถ้าสักวันหนึ่งคุณข้ามเส้นมาเมื่อไหร่ อันนั้นแหละคือความชิบหายของคุณครับ เอางี้เพื่อนๆแค่ตักเตือนได้ว่า แบบนู้นแบบเนี้ยแต่ที่ผมเห็นเนี่ยไม่ได้ตักเตือนเลยนะละลาน นักพากย์ก็เหมือนกันเขาพากย์หนังของเขาเขาทำอาชีพของเขาอย่างสุจริตแต่ว่ามันจะมีไอ้พวกแบบ ไม่ชอบขี้หน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมาโบยว่า พากย์ทำไมตัวละครตัวเนี้ยเป็นเสียงอื่นดีกว่าประมาณนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควร คุณจะอยู่อะไรแบบเดิมๆเหรอนักพากย์เก่าอ่ะทุกวันนี้เขาก็อยากจะพักแล้ว นักพากย์คนใหม่ก็ต้องค่อยขึ้นมาแต่แน่นอนว่าการเอานักพากย์คนใหม่ขึ้นมาแทนที่เนี่ยมันยากมาก มันยากกว่าปกติ ทุกคนเชื่อไหม กว่าผมจะจำเสียงนักพากย์แต่ละคนได้เนี่ย ยากมาก เช่นใคร อ่ะน้าจูน พากย์วันพีซเนี่ยผมอยากให้แกเนี่ยมาพากย์ Seven Knights สักตัวหนึ่งอะแต่ผมไม่รู้ว่าแกจะมาพากย์หรือเปล่า แล้วก็อีกคนหนึ่งคือผมอยากให้พากย์เหมือนกันนั่นคือน้าหนึ่งพวัตอะ ที่พากย์ซุนโงกุลในดราก้อนบอลหรือว่าซันจินะครับในวันพีซ ผมอยากให้น้าแกพากย์สักตัวหนึ่ง ตัวอะไรก็ได้เนี่ยครับ อย่างน้อยเกมพากย์เราอะก็มีนั้น นักพากย์ระดับตำนานไว้ในเกมนี้เลยนะ ผมขอแค่นี้แหละ ผมขอตำนานหนึ่งในพวกเขามาพากย์ผมก็ happy แล้วครับ ผมไม่ขออะไรมากเลย จะเป็นตัวสำรองก็ได้ จะเป็นตัวพระรองก็ได้ ผมก็ happy แต่ขอให้มีบทหน่อยนะ มานี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องการบ่น นักพากย์แล้วก็การวิเคราะห์ของผมว่าทำไมมันถึงไปแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องอะไรมากมายที่ผมเจอมานะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะผมว่า กาลเวลาก็เปลี่ยนนะนักพากย์ก็เปลี่ยนเราก็อายุมากขึ้นสักวันหนึ่งแล้วก็คงต้องแก่เราคงหัวงอกอะไรแบบนี้ แต่ว่าเรายังไม่แก่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าล่ะ ก็อย่าเลอะเลยเถิดกันไป ดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปนะโอเค ก็ใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ผมก็บ่นไปเรื่อยแหละ บ๊ายบายทุกคนเจอบ๊ายบาย